How to say มี L C D ใช่ไหม
อืม
L C D I can like put that on here อะไรนี่ left side here ไม่รู้เนาะ พอไหม
ไมโครโฟน
Oh yeah ใช่นี่
อ๋อ
นี่เป็น wind. When it's windy, this is so good เนาะ But yeah, I can just like and hold it like that เนาะนี่ก็ได้เนาะมันไกลกว่าเนาะแบบ like ดูนี่เนาะ Before เป็น video video แล้ว I used to hold it here and like rocky มากกว่าเนาะ But if I hold it here เป็นสบายกว่าเนาะ
โอ้
Longer, and I can like do that ง่ายมาก If I hold it here นี่ยากกว่าเนาะ
อืมยากกว่า
แล้วกว่ามาได้ตรงนี้
อันนี้อันนี้มันมันมันก็แบบ
นี่นะง่ายกว่าเนาะ
อืม ใช่ใช่
And if I want to, I can like hold it สองเนาะ like สองก็ได้เนาะ But so heavy เนาะเป็นอันนี้หนึ่งกิโลกรัมเนาะหนึ่งกิโลกรัมเนาะ So heavy เป็นเจ็บเจ็บมาก
อืม
อืม
แต่อันนี้ไม่หนักไม่หนักไม่หนัก
นี่ประมาณ ใช่นี่
ไม่ไม่หนัก
นี่ง่ายกว่าเนาะ Just go, oh, do video เสร็จแล้ว
ใช่
นี่ยากกว่าเนาะใช่มันจะมันสูงกว่า or if the table like that, you can like เปลี่ยนใช่ไหม like สูงกว่า like นี่เนาะแบบนี้เนาะนี่นี่นี่ก็ได้เนาะมีกลัวนะใช่ But my rule, like I don't know, like setting เนาะยากมาก
ใช่ใช่
ยากมากเนาะ <laughs> ไม่รู้เลย I don't know, I don't know. But มี auto เนาะมี auto but auto เป็นใส่ไมโครโฟนมาได้ใช่ใช่นี่กลัวมาก
แล้วเวลาตอนทำ